สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง กับเมนูแซ่บๆ คือเก่า มาพี่น้องมา มื้อนี้ได้ส้มตำนะครับผม กับไข่เป็ดเวียดนามนะครับผม อันนี้เป็นของน้องหมวยนะครับผม กำลังพอดีกินนะครับผม โตอ่อนๆ นะครับพี่น้อง ผู้ผักกับ <laughs> ผักกระจองมาเป็นโคนเลยนะพี่น้อง โอ้โห เพียบมาเลย ฤดูเพิ่นช่วงนี้ครับผม กำลังออกตามไฮ่นานะครับผม ออกตามไฮ่นา ผักกระจองธรรมชาตินะนี่พี่น้อง ผักกระจองนาครับผม มาพี่น้องมา มื้อนี้บ่มีข้าวนะครับผม บรรยากาศยามแลงๆ ใส่กับผักกระจองก่อนเบิ่ง โอ้ย คัก ผักกระจองนามันอ่อนครับพี่น้อง เบิ่งดู คุยเบิ่งดูคำแรกครับ ใส่เม็ดกระถินพร้อมครับ เดี๋ยวออกก่อนครับ <laughs> ไว้กินทีหลังมันจะกระดัน ยังเป็นตัวอ่อนอยู่เลยครับ โอ้ คู่ละ <laughs> จวดจ้าดดีขนาดนะครับ อ่อนนะผักกระจอง มีแต่ต้นน้อยๆ ครับ มาแต่ไสเนาะบัดนี้ กำลังเป็นตัวอ่อนครับ น้องหมวยได้ส่งมาให้เลยครับ ไอ้ตัวนี้มันสิเหนียวแหน่จักหน้อยครับ มันสิกรุบๆ เอาไว้กินทีหลังพี่น้อง เอ็นขึ้นแล้วได้กินตัวนี้ครับ เอ็นหัว <laughs> มันตึงแฮง ซดเบิ่งน้ำนัวก่อนครับ สุดยอดฝีมือทำไมครับ เอาไข่ขาวออกก่อนครับ <laughs> มันดีแล้วครับ
มาประสบพ่อถึงนั่นมัน
โอ้ บ่ถืกปากใช่ไหมพี่น้อง <laughs> ยุงหลายแล้วมันเนี่ย <laughs> ยุงเต็มเลยพี่น้องมาเนี่ย มาแต่ทางไหนเนาะยุง กำลังค่ำครับ ยุงกำลังออกพี่น้อง ตัวอ่อนเพิ่นครับ <laughs> นี่ยุง <laughs> ยุงหลายครับ เต็มขาข้างล่างเลยครับ เอ้า กำลังแซ่บ ตอนบ่าวแดงกินยังบ่มืดปานใดนะครับพี่น้อง กินไปกินไปมันเริ่มค่ำครับ ยุงกำลังออก <laughs> กำลังแซ่บครับ เอาละพี่น้อง <laughs> ยุงหลาย เอ้า บ่าวแดงสิกินต่ออยู่ดอกครับ แต่ว่าไปนั่งกินเนี่ย หว่างที่ไปบ่มียุงก่อน <laughs> อู้ กำลังแซ่บครับ ไข่อันนี้น้องหมวยนะครับ กำลังพอดีกินเลยนะพี่น้อง โดนๆ กินเทื่อ โอ้ เข้าท่านะครับพี่น้อง เป็นไข่เป็ดเวียดนามน้องเพิ่นว่าครับ เพิ่นส่งมาให้บ่าวแดงประมาณครึ่งแผงนะครับผม ต้มเบิดเลยนะครับพี่น้อง มีแตกอยู่สองหน่วยนะครับผม อ่ะ ขอบคุณ ขอบคุณน้องหมวยนะครับผม ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจนะครับผม ที่เป็นกำลังใจนะครับผม ให้บ่าวแดงมาโดยตลอดนะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับผม สู่ผู้สู่คนกดไลค์กดแชร์บ่าวแดงแหน่เด้อครับพี่น้อง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม สำหรับบ่าวแดงลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ